สวัสดีครับผมบีมอเตอร์ครับ วันนี้ฮะเรามาว่ากันด้วยเรื่องการเปลี่ยนผ้าดิสเบรก รถมอเตอร์ไซค์ครับ ส่วนใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ที่มีผ้าดิส ที่มีล้อหน้าเป็นจานดิสแบบนี้ การเปลี่ยนมันก็จะมีเทคนิคเหมือนกันหมดทุกรุ่นแหละครับ เพียงแค่ว่ามันต่างกันตรงที่จุดยึดและก็ประแจที่เราจะใช้ถอด สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะที่อยู่ไกล อยู่ไกลอู่หรือว่ามีเครื่องมืออยู่แล้วอยาก service ทำเองเนี่ย เราลองมาดู กันไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้ประแจถอดตัวขายึด ผ้าเบรกก่อน เพราะถ้าเราถอดทีหลัง เราถอดตัวนี้ก่อนแล้วเวลาเราไปถอดตัวนี้มันจะแน่นมันจะ มันจะยาก แล้วเราก็ถอดขาเบรกครับ ใช้ประแจที่มีอยู่ประจำ บ้านก็ได้ครับ ขอให้มันมีความแข็งแรงในการถอดหน่อยก็จะโอเคนะ นี่เราก็ดึงออกมา อันนี้ผ้าเบรกหลุดออกมาละ หมดเหลือแต่เหล็กครับเป็นการเสียดสีถ้าเราใช้งานนานๆนะมันจะไปกัดจานดิส เสียครับ ทีนี้เราก็ใช้ลมเป่า สักนิดนึง
เป็ดมีตาด้วย
หลังจากที่เราถอดผ้าเบรกออกมาแล้วนะครับเราก็
แต่ทำไมมันมีตาเดียวก็ต้องมีสองตา
ถอดตัวนี้จำเป็นมากเลยครับ
ใช่เปล่า
เราต้องถอดออกได้นะครับ บางที เราเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเราไม่ ไม่ทาของเหลวหรือว่าจาระบีตรงเนี้ย มันจะค้าง
อย่าพึ่งกลับด้านก่อน
มันทำให้
ยังไม่หมด
กระบอก ปั๊มเนี่ยมันไม่
กลับด้านเสร็จยัง
ไม่ลื่น
เอาเร็ว
โอเคเราใส่จาระบีกัน
กลับด้านเสร็จยัง
ทาจาระบีที่แกน
ขอดูหน่อยด้านไหนขอดูหน่อย ดูหน่อย
ทีนี้เราก็ยัด ยัดทีละรูนะฮะ ยัดแล้วก็หมุนให้มันคล่อง ให้เราดึงเข้าดึงออกได้ง่ายๆครับ ทีนี้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดลูกสูบ กดลูกสูบเข้า เดี๋ยวเรากดลูกสูบให้มันเข้าให้สนิทนะครับ
ไปตั้งโซ่ที่ไหนอะ
โอเค
ใช่ไหม ตั้งโซ่เสีย เราไม่มีนาทีกับพี่นายเด้อ เราไม่มีนาที
ก่อนประกอบสังเกตสปริงตัวนี้นะบางทีมันหลุด บางทีมันหลุดลงมามันเป็นสปริงตัวดันผ้าเบรก ไม่ให้มันดัง ตอนที่ผ้าเบรกมันยังบาง ทีนี้เราก็ใส่ ประกอบเข้าไป ยังไม่ต้องขันน็อตครับใส่ไปก่อน แล้วเราก็ประกอบ ร่องเข้าไป ใส่น็อต ยึดขาเบรก เรียบร้อยทีนี้เราก็ย้ำปั๊มเบรกลองหมุนดูครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม